นี่เป็นจังไหนจ้าแซ่บบอ
อืม รสชาติดีนะ
ทุกคน
ไม่ขม
มันคือก้อยขมแต่อร่อยมากเวอร์
แต่ไม่ขมมากนะ ขมกำลังดีอ่ะ
เรามากินที่เมืองทองนะคะคอสโมจ้ะ
เดี๋ยวจะชิมส้มตำให้ดูนะคะทุกคน
ต่อไปเรามาจัดส้มตำจ้ะ
อ่ะ
ตำป่าก่อนเลยแม่
หอยไหมหอยเนาะ เราต้องซดน้ำนัวๆก่อนนะ
มาจ้ะ
นี่ค่ะ
ตำป่าจ้า ยังไง
รสชาติดี
ดี ต่อไปจ้า
อร่อยอ่ะ ตำทะเล
นี่หมึก อ่ะ
อ่า
นี่จ้า เป็นจังไหน
อร่อยทุกอย่างเลยนะ
แซ่บจ้าแซ่บ
มาค่ะมากิน
ทุกคน ต้องมาลองกันนะจ๊ะ
อร่อย